สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งของ iPhone สอง รุ่นนะครับ ซึ่งมีการลดราคาในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 14 plus ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับสำหรับ iPhone 14 ซึ่ง iPhone สอง รุ่นนี้ก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น iPhone 14 มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ส่วน iPhone 14 plus มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว เท่ากันกับทางด้านรุ่น สิบสี่ Pro Max นะครับ ใครชอบจอใหญ่เลือก สิบสี่ plus ส่วนคนที่ไม่อยากจะได้เป็นเครื่องใหญ่มากนักนะครับ ก็เลือกเป็น iPhone 14 ได้ คลิปวันนี้สรุปราคาสรุปโปรโมชั่นล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับ มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ มาดูกันว่า iPhone สอง รุ่นนี้น่าสนใจไหมนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 14 plus อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ มีราคาจากหลายร้านนะครับ มาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone สอง รุ่นนี้ไปดูกันที่ iPhone 14 กันก่อนนะครับ ซึ่งร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับ เป็นร้าน Last Mall ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ iPhone 14 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ช่วงนี้ Lazada ก็มีการจัดโปรเทศกาลแจกของขวัญนนะครับ มีส่วนลดพิเศษสำหรับ iPhone ทุกรุ่นแจกเพิ่มให้ด้วย ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเช็คคูปองส่วนลดก่อนได้นะครับ คูปองจะอยู่ที่ด้านล่าง ถ้าเก็บคูปองได้เยอะก็สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้สำหรับ iPhone 14 ร้านนี้นะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง สองหมื่นหนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใช้ส่วนลดลดเพิ่มได้อีกด้วยนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็มีให้เราเลือกหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การผ่อนชำระซึ่งเขาให้ผ่อนสูงสุด สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น หรือว่าเราจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตโอนผ่านทางธนาคาร สะดวกแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ ในขั้นตอนของการจ่ายเงินสำหรับสีมี ห้า สี แต่ว่าก็จะหมดเป็นบางสีนะครับ ส่วนความจุก็มี สาม ความจุ แนะนำลองกดเข้าไปดูสีดูความจุก่อนได้นะครับ ถ้ามีสีมีความจุที่เราต้องการค่อยสั่งซื้อก็ได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับ iPhone 14 นะครับ จาก Lazada เผื่อว่าร้านแรกสินค้าหมดก็สามารถมาสั่งซื้อที่ร้านนี้ได้นะครับสำหรับ iPhone สิบสี่ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ใช้คูปองส่วนลดลดเพิ่มได้เช่นเดียวกัน สำหรับสีมี หก สีนะครับ ซึ่งก็จะหมดเป็นบางสีเหมือนกันนะครับ ความจุมี สาม ความจุ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 14 จาก Lazada นำมาให้เลือกกัน สอง ร้านจาก Apple แล้วก็ร้าน iStudio นะครับ ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ ดูต่อกันที่ iPhone 14 plus นะครับ สำหรับร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด หก สี ความจุมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ ปิดท้ายกันที่ iPhone 14 plus ร้านนี้นะครับ น่าสนใจมากๆ ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับ เป็นรุ่นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ซื้อวันนี้รับฟรีนะครับ เป็นเครื่องพิมพ์ไร้สายของ Canon รุ่น ที เอส สามศูนย์เจ็ด แล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จ แล้วก็หัวชาร์จเร็วแถมให้ด้วย มูลค่าของแถม สามพัน บาทนะครับ แล้วราคาก็ถูกด้วย จากราคาปกติ ห้าหมื่นเก้าร้อย บาท สั่งซื้อวันนี้นะครับ ลดเหลือเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ย้ำว่านี่เป็นรุ่นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ได้เครื่องพิมพ์ไร้สายแถมให้ด้วย ต้องบอกว่าคุ้มนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ iPhone 14 plus ความจุเยอะ แล้วราคาพิเศษด้วย ยังไม่หมดยังสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วไปเก็บคูปองส่วนลดนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้อีกด้วย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน ดอกเบี้ย ศู นย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับสีมี ห้า สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 14 plus จาก Lazada นะครับ ชอบรุ่นไหนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดก่อนซื้อไปดูคูปองก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร แนะนำลองกดเข้าไปเช็คกันก่อน เผื่อว่าเราจะได้ราคาพิเศษหรือว่าเก็บคูปองได้ส่วนลดเยอะนะครับ ซึ่งลิงก์ของ Lazada ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปเหมือนเดิมต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 14 plus มาดูกันว่าโปรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ iPhone 14 กันก่อนนะครับ ร้านที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย ais นี่เลยนะครับสำหรับ iPhone 14 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ย้ายค่ายนะครับลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท ราคาจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น รวมถึงถ้าเรามี ais Point ก็ลดราคาเพิ่มได้นะครับ บางท่านมี Point เยอะก็สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถไปตรวจสอบส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้นะครับ ที่ศูนย์ ais Shop นะครับ ในส่วนของสีตอนนี้อาจจะหมดเป็นบางสีนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการเติมสินค้าเข้ามา ส่วนความจุก็มี สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ลองไปสอบถามข้อมูลก่อนที่จะซื้อได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับ ส่วน iPhone 14 plus ais สินค้าหมดเลยนะครับ ไม่มีการจัดโปรโมชั่นตอนนี้ ดูต่อกันที่ค่ายที่สองนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 14 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือก สอง สีก็คือสีม่วงแล้วก็สีขาวนะครับ ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ย้ายค่ายลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทประมาณนี้ โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือก สาม แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันห้าร้อย โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย ทั้ง สาม โปร มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วน iPhone 14 plus นะครับ จาก dtac เหมือนกัน ย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ลูกค้า dtac แบบรายเดือนอายุการใช้งาน เก้าสิบ วันนะครับ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย บาท เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ลูกค้าอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่น สองพันเจ็ดร้อย มีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ เริ่มกันที่ iPhone 14 กันก่อน สำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา หมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หมื่นเก้าพันแปดร้อย ลูกค้าใหม่ราคา หมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หมื่นเก้าพันแปดร้อย เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หมื่นแปดพันสองร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หมื่นเจ็ดพันสองร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หมื่นแปดพันแปดร้อย โปร แปดเก้าเก้า อีกโปรหนึ่งราคา หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วน iPhone 14 plus นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย สำหรับลูกค้าของ True นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า โปร ห้าเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสามพันแปดร้อย ทั้ง สอง โปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย เหมือนกันนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า โปร ห้าเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสามพันแปดร้อย เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ราคา สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท โปร ห้าเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พัน นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไป ราคาเครื่องเปล่านะครับขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าใครที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 14 plus เป็นโปรโมชั่นลดราคาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลปีใหม่แล้ว ใครชอบ iPhone สอง รุ่นนี้สามารถสั่งซื้อไปใช้งานกันได้นะครับ จาก Lazada ก็กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ